Hello everybody สวัสดีครับผมพบผมนายกันจีเตอร์กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้อยู่กับเกมไม่รู้ ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้นะ เข้าเกมเลยดีกว่า หมายเหตุวันนี้คือผมใช้ Camtasia อัดนะครับ <laughs> ผมใช้ Camtasia อัดเพราะว่าถ้าผมใช้แฟลชนี่มันจะแบบว่ามันจะตัวใหญ่มาก ใช่ ผมไม่รู้เกมนี้เกมมันไลนะ ก็เห็นใน YouTube เขาก็เล่นอยู่ผมก็เลยอยากเฮ้ยเฮียเกมนี้น่าเล่นว่ะลองเล่นดูดีฝ่านะ มีอุกกาบาตตกลงมา มีนก มีกบ มีอะไรวะเนี่ย มีอะไรบ้าง มีเบ็ดตกปลา ตกเบ็ด แล้วมาตกเบ็ด <laughs> ไม่ใช่แล้ว มาเรามากดอันนี้กบ โอเค อันนี้ต้นไม้ เอาคลิกได้ คลิกเลย เอาหักได้ด้วย โอเค แล้วทำไงต่อ อ่ะปุ๊บ โอเค ปึ๊บ นะครับ หืม โอ้ oh my god โอ้โห เล่นแดกกบครับผม ผมในชีวิตไม่เคยกินกบมาก่อนเลย มา แล้วก็ในต่อดี มี ตอนนี้เหลือแค่นก มีนกอยู่ มีนก เราจะทำอะไรกับนกดี เราจะกินมันหรือเปล่าวะ ไม่รู้อะ อันนี้ ได้ใช่ด้วยว่ะ <laughs> โอเค เรา แล้วก็กดตรงนี้ใช่ไหม เมื่อกี้นกขวางอยู่ โอเค แล้วก็ เบ็ด ก็พอรู้มาบ้างนะฮะ อืม ทำไงต่อวะ ตกปลาเหรอ ตกปลา ตกไม่เป็นว่ะ เออ อืม ไม่ได้ มีปลาเห็นปลาตรงนี้ด้วย เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ได้ ทำไม่เป็น ทำไงวะ ไม่รู้เราต้องไปกินนกให้ได้นะฮะ ทำไงวะ ทำไงวะ ทำยังไง ปลาก็ไม่แดกเบ็ด อะไรของมึง มัน มันจะมีอะไร ไม่รู้ว่าจำไม่ได้ จำได้แค่ที่ฝรั่งเล่น มันจะมี มันเอเอเลี่ยนมันจะกระโดดมาตรงเนี้ย แต่ไม่รู้จะทำยังไงต่อ อ๋อ ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ ก็คือต้องให้ปลามันตรงนี้ก่อน แล้วค่อยให้กดนะฮะ กดตรงนี้เลย นั่นแหละ ไปนู่นแล้ว ว้าว แมว แมวเหมียว เมียวเมียว สวัสดีครับ เมียว เมียว มานี่ที มานี่จี อ้าว ไอแมวเวน นะ แดกเลย บ้วน ยี เอ๊ะ ไปเลยหนูน้อยไปดูแมงมุมไปนะเราจะมาเปิดประตูกันก่อน เปิดไม่ได้ fail fail epic fail you fail you know ยังไงต่อวะ เปิดไปเรื่อยๆเหรอ ยังไงต่อ มีอะไรให้กดตรงไหนไหม nothing nothing อ้าว ชิบหายแล้วครับ เฮ้ย ไอแมวบ้า ไอแมว จะกดตรงไหนได้อีกเนี่ย นั่นไง ไม่ได้แล้ว กดตรงไหนอีก อืม อ้าว มีเงาต้นไม้ก็ไม่บอก <laughs> ควย <laughs> โอเคมา อะไรเนี่ย อะไรวะ แรงดันน้ำเหรอ อ้าว ออกได้ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า <laughs> เอียไม่อยากมอง โอ้โห เข้ารูตูด โอ้โห เกมเฮียอะไรเนี่ย โอเค ไป แม่งมีมือ มือเมียว โอ้โห เสียง แหว่ ใจเอ๋ อืม <laughs> อะไรของมันวะ เรียบร้อยครับ ปั่นเลย ทำไงต่อวะ ทำไงล่ะ เออ มีตรงไหนให้กดอีกไหม ทำไงอ่ะ ทำไงไม่รู้ว่าตอนเนี้ย ทำไงต่อวะ อ๋อ มาแล้ว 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 นี่ อ้าว กูงงแป๊บ อ๋อ โอเค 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 นี่เว้ย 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 นี่นี่ฟ้า What the fuck What the fuck is this Why โอ้โห เละเลย ไอหมานี่มันก็ไม่รู้เนาะ โอเค เราจะ ยังไงต่อดี ไปไงวะ ไปยังไงต่อ อ๋อ เปิดแอร์ได้ โอเค ว้าว ว้าว โอเค ตอนนี้มีคนอยู่สองคนกำลังหลับสบาย อีกคนหนึ่งอ้าปากค้าง และมีนกกับปลา แดกปลาดีกว่าปะเอือบ What the fuck ไอเอเลี่ยนหาเลยเนี่ย โหแดกปุ๊บเป็นปลาเลยครับผม อ่า อ่าปึ๊บ เอาไปไหนดี โอเคปึ๊บ แหมโดนแดก โอ้โห เลอใส่กูอีก Why What the fuck is this? What the hell is going on? Hey dude บินเข้าปาก เอื้อ โอ้ คือห่าอะไรครับ ลูกตาแม่งแดงเว้ยตายห่า วู เอื้อ เอิ่มเอิ่มโอ้ย Fucking fucking monster แม่งมีอีกตัวด้วย เออดี โอ้สัส อะไรอะ อ้าว โอ้โห คือเล่นใหม่เหรอ ไม่เอาไม่เล่นใหม่ได้ไหม โอเค โอเคก็จบ กันแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม มีปัญหาอะไรนะครับ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้นะผมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์แฟนเพจ จี ที Gamer Team และอยากเป็นเพื่อนกับผมก็ Facebook ด้านล่างเลยนะครับผมในนี้ก็บ๊ายบายนะครับ อีกเจอกันคลิปหน้าผมบ๊ายบาย เย้บ๊ายบาย Bye guys.